Text Completion นะคะ นี่เห็นไหมเห็นโครงสร้างของข้อสอบไหมคะทุกคน อ่ะเมื่อเราเท้าความมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย เรามีเรื่องของการเติมคำในช่องว่างเข้ามาเป็น1ใน 3 หมวดของข้อสอบค่ะ ดังนั้นอันนี้เป็นจุดที่น้องต้องให้ความสนใจเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ในข้อสอบอ่ะ ทีนี้กลับมา คราวนี้หลายๆคนก็แบบเริ่มมีคำถามว่าพี่คะอย่างเงี้ย เราอะต้องใช้ความรู้อะไรบ้างในการที่จะเติมคำในช่องว่าง หลายคนเนี่ยนึกว่าการเติมคำในช่องว่างเนี่ยถ้าเราไปดูที่ในหมวดของตัวเลือกเห็นไหมคะ ถ้าเราดูตัวเลือกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของเหมือนจะเป็นคำศัพท์นะ แต่จริงๆแล้วค่ะน้องๆคะการทำเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องศัพท์ค่ะทุกคนคะ มันยังมีเรื่องของไวยากรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นการทำข้อสอบ Text Completion มันจะใช้ความรู้ 2 อย่างค่ะ 1 คือเรื่องของศัพท์ แน่นอนการเติมคำในช่องว่าง อาจจะเป็นเรื่องของการเติมคำศัพท์ กับอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นในเรื่องของไวยากรณ์ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้น้องต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนเลยว่า เอ๊ะ เขากำลังถามเราอยู่ในจุดไหน เราต้องใช้ความรู้อะไรในการตอบข้อนี้ พี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะว่า อันไหนเอ่ยนะ ที่มันใช้ในเรื่องของ ไวยากรณ์ แล้วอันไหนนะ ที่มันจะใช้ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์นะคะมาดูเลยนะคะ ยกตัวอย่างกันง่ายๆค่ะ น้องๆจะเห็นว่าข้อ 4 ค่ะทุกคนคะ เห็นข้อ 4 ไหมคะ อันนี้พี่ยังไม่ดูโจทย์นะ พี่จะขอดูที่ตัวเลือกกันก่อน ข้อ 4 เนี่ยทุกคน ศัพท์ค่ะ ศัพท์เลย เพราะอะไรคะ น้องๆต้องมีความรู้ว่า อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร และแปลว่าอะไร เราถึงจะรู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะเลือกตัวไหนดี เพราะแต่ละคำมันมีความหมายแตกต่างกันค่ะทุกคนคะ ได้ไหมคะ นี่คือศัพท์ค่ะ vocab มาเลยเนี่ย ต้องมีความรู้ คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้ศัพท์ใช่ป่ะ แล้วเราอาจจะรู้แค่แบบสมมติไม่รู้เลยอย่างเงี้ย ก็อาจแบบเศร้าเศร้าเลยอะเศร้าเลย ไม่ใช่เศร้านิดหนึ่งคือเศร้าเลยนะคะ ถ้ารู้แบบ 2 หรือ 3 อาจจาก 4 อย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีลุ้น มีลุ้น แต่ถ้าเรารู้ทั้ง 4 ตัว โอกาสในการที่เราจะได้คะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน ดังนั้นน้องต้องท่องศัพท์ ศัพท์เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นมาก และศัพท์พวกนี้ค่ะ มันก็จะมีแนวโน้มในการออกแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนั่นหมายความว่าศัพท์ที่เคยปรากฏแล้วในข้อสอบปีก่อนๆนะคะ หรือว่าศัพท์ที่เราเห็นบ่อยๆในชีวิตประจำวันของเรา มันย่อมจะมีแนวโน้มในการที่จะมาออกข้อสอบอีกครั้งหนึ่ง และพี่นุ้ยจะบอกเลยว่า 4 คำนี้มันเป็นคำที่แบบว่า นะ คือเป็นคำเขาเรียกว่าสามัญประจำบ้าน สามัญประจำข้อสอบที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบเอาไว้อะต้องได้อะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และอย่างข้อที่ 5 เห็นไหมคะ ข้อที่ 5 เนี่ย ทุกคนถามว่า ความหมายเป็นสิ่งจำเป็นไหมคำตอบคือ ไม่ เพราะมันมีศัพท์อยู่คำเดียวคือคำว่า handle แต่ทำไมมันมีลักษณะทางไวยากรณ์ที่แตกต่างกัน มันก็คือว่าเอ๊ะหรือฉันจะเอา handle ธรรมดา หรือฉันจะเติม ing หรือฉันจะมี verb to be มาด้วยแล้วบวกด้วยกริยาช่องที่ อันนี้บอกกริยาช่องที่ 3 เออ เห็นไหมมีการเติม d เข้าไปเป็นกริยาช่องที่ 3 เอ๊ะ ฉันจะเอาอันไหนดีอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะมีความหมายทางไวยากรณ์นะคะนัยยะทางไวยากรณ์ที่แบบมันแตกต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะเห็นได้ว่า เออ ข้อ 4 นะ เป็นเรื่องของ vocab ข้อ 5 นะ เป็นเรื่องของ grammar ดังนั้นเนี่ย ในการที่จะทำข้อที่ 5 นะคะทุกคน เราก็แบบว่าต้องใช้ความรู้ในเรื่องของไวยากรณ์มาตัดสินใจ แล้วก็แบบเออเราก็จะมาชวนคุยกันว่า มีไวยากรณ์อะไรบ้างที่มันออกข้อสอบแบบบ่อยๆนะ